สวัสดีครับ ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่นะครับ ใครยังไม่เดินทางหรือว่ากำลังเดินทางอยู่ก็ ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับ ในทุกภาค นะครับ ทุกถนนทุกเส้นทางในทั่วไทยนะครับ ในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ แอดมินก็รวบรวมคลิปที่แอดมินเดินทางนะครับ ช่วง เวลาต่างๆมาฝากนะครับ กับบรรยากาศการเดินทางเรียกว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กันนะครับ ในการ เดินทางมาเยี่ยมบ้านหรือว่าเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยว ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ นี่คือถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ถนนมิตรภาพข้างด้านล่างนะครับ ข้างบนเราเป็นมอเตอร์เวย์ช่วง ลำตะคองนะครับ วันนี้ก็ขอส่งทางนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ที่อยู่ในถนนหรือว่าเตรียมตัวเก็บของนะครับ ออกวันนี้นะครับ หรือว่าใครกำลังทำงานอยู่นะครับ วันนี้ทำงานวันสุดท้ายนะครับ ก็จะ หยุดปีใหม่นะครับ ก็ส่งกำลังใจส่งทางนะครับ ให้เห็นบรรยากาศนะครับ อันนี้ไม่ใช่ภาพอัปเดตนะครับ เป็นภาพที่แอดมินรวบรวมมาในการเดินทางแต่ละเส้นทางแต่ละสถานที่แต่ละเวลานะครับ มาฝากกันนะครับ ถ้าได้วิ่งโล่งๆแบบนี้ก็คงจะดีนะครับ เอาบรรยากาศ การพักผ่อนสายตามาฝากกับ บรรยากาศของการเดินทางนะครับ พี่น้อง อีสานเหนือออกกลางใต้นะครับ ให้มีความสุขในการเดินทางนะครับ เพื่อจะ ไปพบ ครอบครัวพบพ่อพบแม่นะครับ ด้วยความอบอุ่นใจนะครับ แล้วก็ไปฉลองปีใหม่กับคนที่เรารักนะครับ ที่ บ้านเรานะครับ นี่คือบรรยากาศสถานีรถไฟ อุบลราชธานีนะครับ เป็นต้นทางอีสานใต้ที่มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองกรุงนะครับ แล้วก็จากเมืองกรุงมาที่อุบลราชธานีตรงนี้แหละครับ มาถึงแล้วก็ซื้อของฝากนะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่ยังไม่มีรถส่วนตัวกันเยอะนะครับ ก็เห็นบรรยากาศนะครับ วันนี้รวบรวมมาให้ เป็นการให้กำลังใจในการเดินทาง แล้วก็ห่วงใยในทุกเส้นทางนะครับ จากนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ นะครับ เรียกว่า เป็นการส่งทางกันนะครับ ในการ มาฉลองเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ ก็อย่าลืมมาเที่ยวงานกาชาดที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เริ่มแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก นะครับ มาเที่ยว กาชาดบ้านเฮาเด้อครับ พี่น้องศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศในการเดินทางนะครับ หลายเส้นทางนะครับ ที่ได้รวบรวมมาในวันนี้นะครับ กับวิถีเด็กต่างจังหวัด แล้วก็วิถีคนไกลบ้านนะครับ นี่คือช่วงเทศกาลก็ถือว่า มีความสุขมากๆนะครับ หนาวสัมผัสบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถทัวร์รถส่วนตัว หรือว่าเครื่องบินนะครับ ให้ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับ นี่คือ ทางแอดมินได้รวบรวมมานะครับ ฝากนะครับ ให้นึกถึงนะครับในการเดินทางนะครับ หรือว่าใครไม่ได้กลับก็อยู่บ้านชมคลิปนิคมออนทัวร์นะครับ บรรยากาศการเดินทางหลายๆพื้นที่นะครับ ที่ผมได้มีโอกาสได้ ผ่านไปผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาของ ทั้งปีนะครับ ของปีนี้นะครับ ก็ส่งต่อบรรยากาศนะครับ รวบรวมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ที่ขับนะครับ ง่วงก็พักนะครับ อย่าฝืนนะครับผมพักผ่อนแล้วก็ล้างหน้าล้างตาไปกินกาแฟกับ ตามด่านต่างๆก็ได้นะครับที่อบต.หรือว่าหน่วยงานรัฐจัดไว้ให้นะครับชงกาแฟกินก่อนแล้วค่อยขับต่อนะครับ บรรยากาศ จะได้ถึงจุดหมายแบบสดชื่นนะครับไม่เพลียมากนะครับ เหนื่อยก็พักนะมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเร่งนะครับใครมีรถส่วนตัว นะครับผม นะครับ เส้นทางที่เราคุ้นเคยนะครับสองสองหกนะครับ รวบรวมมาแล้วก็รถไฟนะครับที่ผม นี่นะครับใช้ชีวิตอยู่เกือบสามสิบปีนะครับที่กรุงเทพนะครับศรีสะเกษเวลามีเทศกาลแบบนี้ก็ต้องกลับแล้วครับเพราะว่าวันหยุดมันมีแค่ปีใหม่สงกรานต์ที่หยุดยาวๆนะครับก็เป็น วิถีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับนี่ครับ จากยุคใหม่สู่ยุคเก่านี่นะครับเวลาที่พ้นผ่านไปก็ยัง มีบรรยากาศนะครับ การเดินทางตลอดนะครับนี่ตอนนี้ก็มีรถส่วนตัวกันเยอะขึ้นนะครับทำให้ถนนแออัดนะครับรถสาธารณะก็ก็แน่นอยู่นะครับแต่ว่าไม่เหมือนแต่ก่อนต้องนั่งหลังคานะครับในการเดินทางกลับแล้วก็เดินทาง เข้านะครับนี่เข้ากรุงเทพก็ช่วงเทศกาลก็หลังคาแล้วก็ตรง ต่อรอยต่อโบกี้นะครับก็ไปนั่งอัดกันอยู่ตรงนั้นแหละครับนี่คือ วิถีจริงๆของเด็กต่างจังหวัดนะครับ นะครับ คือบรรยากาศภาพของการเดินทางที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับภาพนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาติดตามรับชมนิคมออนทัวร์แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เดินทางทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ เดินทาง ปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยความห่วงใยจาก นิคมออนทัวร์นะครับผม เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับนี่ก็มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพหาปูหาปลาหาของแซ่บๆกินครับบ้านเฮาผักกระเด้าหมู่นี้ครับ กำลังงามนะครับผัก พื้นถิ่นตามฤดูกาลนะครับ เอาให้เต็มที่นะครับสำหรับการพักผ่อน ปีใหม่นะครับก่อนที่จะไป สู้งานต่อไปเรียกว่ากลับมาชาร์จแบตนะครับจะได้ มีแรงนะครับสู้ต่อไป ในปีหน้านะครับผม สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับปลอดภัยในทุกเส้นทาง สวัสดีครับ